ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง BIKERINSPIRE วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับปืนลมสุดยอดนวัตกรรมจากสปาที่ชื่อว่า Artemis LR700W ซึ่งเป็นรุ่น Pump Action PCP ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในวงการนักยิงปืนลมทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทยด้วยรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทั้งเรื่องพลัง ความแม่นยำ และความสะดวกในการใช้งาน เริ่มจากภายนอกกันก่อน Artemis LR700W มาพร้อมดีไซน์ที่ดูคลาสสิกและแข็งแรง ตัวปืนผลิตจากไม้เนื้อดีให้สัมผัสที่หรูหราและมั่นคงเมื่อจับ ถือได้ถนัดมือและ balance น้ำหนักได้ยอดเยี่ยม ลำกล้องยาวประมาณ 480 มิลลิเมตรทำจากเหล็กคุณภาพสูงเคลือบด้าน เพื่อป้องกันสนิมและเพิ่มความทนทานต่อทุกสภาพอากาศ ด้านหน้ามีเกลียวสำหรับติดตั้งตัวเก็บเสียง ส่วนคันโยกปั๊มลมด้านล่างออกแบบมาให้ใช้งานได้ลื่นไหลและไม่เปลืองแรง ในส่วนของภายใน Artemis LR700W ใช้ระบบ PCP แบบปั๊มในตัวหมายความว่าผู้ใช้สามารถอัดลมได้ด้วยตนเองโดยไม่ต้องใช้ถังอัดลมหรือปั๊มภายนอก ความจุลมประมาณ 180 ลูกบาศก์เซนติเมตร และสามารถยิงได้ต่อเนื่องประมาณ 30-40 นัดต่อการอัดลมเต็มหนึ่งครั้งระบบวาล์วและกลไกภายในถูกออกแบบอย่างแม่นยำ ช่วยให้แรงดันลมคงที่ทุกครั้งที่เหนี่ยวไกทำให้กระสุนออกจากลำกล้องด้วยความเร็วและแรงเท่ากันทุกนัด พูดถึงเรื่องประสิทธิภาพ Artemis LR700W สามารถปล่อยพลังได้สูงสุดราว 800 ฟุตต่อวินาที หรือประมาณ 240 เมตรต่อวินาที ซึ่งถือว่าแรงมากสำหรับปืน PCP ขนาดกลางความแม่นยำของรุ่นนี้ก็โดดเด่น ด้วยระบบลำกล้องที่ทำการเกลียวอย่างละเอียดและไกที่ตอบสนองไว เหมาะทั้งสำหรับการซ้อมยิงเป้าและการล่าสัตว์ขนาดเล็ก ในส่วนขององค์การใช้งานจริงปืนรุ่นนี้ถือว่าควบคุมง่ายน้ำหนักประมาณ 3 กิโลกรัมทำให้ถือยิงได้อย่างมั่นคงแม้จะเป็นการยิงต่อเนื่องระบบปั๊มในตัวช่วยลดความยุ่งยากเรื่องอุปกรณ์เสริม และยังเหมาะกับนักยิงที่ต้องการความคล่องตัวเวลาออกภาคสนาม สรุปแล้ว SPA Artemis LR700W คือปืน PCP ที่ครบเครื่องทั้งเรื่องดีไซน์ พลังและความแม่นยำเหมาะสำหรับทั้งมือใหม่และมือโปร หากคุณกำลังมองหาปืนลมที่ใช้งานได้ยาวนานและคุ้มค่าทุกบาท บอกเลยว่ารุ่นนี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจากช่อง BIKERINSPIRE